สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงมีความห่วงใยราษฎรอย่างแท้จริง ทรงหาแนวทางต่างๆเพื่อช่วยเหลือให้ราษฎรสามารถมีอยู่มีกินได้อย่างพอเพียง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่จังหวัดทางภาคใต้ที่มักประสบปัญหาสภาพดินเปรี้ยว การเกษตรหลายอย่างต้องหยุดไป ทรงมอบหมายให้ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริ แก้ไขปัญหาทุกด้าน และทรงเน้นในเรื่องสภาพของดิน และการดำเนินงานนั้นก็ประสบผลสำเร็จ ทำให้การเกษตรเช่นการทำนาปลูกข้าวที่หายไปกลับฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง ราษฎรปรับวิถีชีวิตให้สามารถอยู่ได้อย่างพอเพียง
ทางศูนย์ศึกษาพัฒนาพิกุลทอง ได้เอาหินฝุ่นนี่มาลงให้แล้วก็ผมก็โรยหินฝุ่นเพื่อปรับปรุงดิน จากดินเปรี้ยวมาเถอะผมทำนาข้าวขึ้นขนาดนี้นี่นับว่า ดีมาก